ช่วง 2-3 วันมานี้นะคะทางสรส.นั้นก็เริ่มปฏิบัติการที่จะเจรจาให้ม็อบประชาธิปัตย์เปิดสถานที่ราชการและการจราจรในหลายจุดค่ะขณะเดียวกันผู้อำนวยการสรส.ก็ประกาศกร้าวแล้วนะคะว่าจะต้องจับกุมแกนนำที่ทำผิดกฎหมายมาตลอดแล้วก็ล่าสุดศาลอาญาก็อนุมัติหมายจับแกนนำม็อบ 19 คนแล้วจากนี้ไปก็น่าจะเห็นภาพการจับกุมและขอคืนพื้นที่อย่างไรบ้างเราจะไปพูดคุยกับพลโทภราดร พัฒนถาบุตรเลขาธิการสมช.ในฐานะเลขานุการสรส.ค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับคุณพัชยาเชิญครับผมครับ
ค่ะที่ผอ.สรส.ประกาศไว้ก็คือจะเริ่มการจับกุมแกนนำในวันพรุ่งนี้ 6 กุมภาพันธ์ซึ่งวันนี้เองก็มีหมายจับจากศาลแล้วด้วยการดำเนินการจะเริ่มขึ้นอย่างไรเมื่อไหร่คะ
การดำเนินการพร้อมดำเนินการทันทีที่สภาวะแวดล้อมเอื้ออำนวยนะครับแต่ตอนนี้เราก็จะเร่งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ
ค่ะ
และให้เจ้าตัวเขาได้รับทราบนะครับตรงนี้สำคัญเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นมวลชนรอบๆอยู่เนี่ยจะได้เข้าใจว่าท่านก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะปฏิบัติผิดกฎหมายแล้วนะครับเพราะว่าการนำเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติผิดกฎหมายครับผมครับ
ค่ะ ค่ะการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบก็คือการที่สื่อมวลชนต่างๆนำเสนอข่าวแล้วก็มีการแจ้งไปให้เจ้าตัวคนที่เป็นแกนนำรับทราบด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับการแจ้งไปแจ้งผ่านสื่อหรือแจ้งโดยตรงได้ทางโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยตอนนี้เจ้าที่พยายามดำเนินการอยู่ครับผมครับ
แสดงว่าเกิดความกังวลพอสมควรกับการที่จะเข้าไปจับกุมแกนนำแล้วมีมวลชนห้อมล้อมอยู่
ถูกต้องครับเพราะว่าตามนโยบายเนี่ยเราต้องการดำเนินการโดยที่เป็นสันติวิธีละมุนละม่อมนะครับไม่ให้เกิดความรุนแรงฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีศิลปะแล้วก็ทำความเข้าใจพี่น้องก่อนนะครับถ้าตรงนั้นเนี่ยแต่เชื่อมั่นครับพอสถานการณ์มันเอื้ออำนวยความเข้าใจจากพี่น้องจะเริ่มเข้าใจนะครับตรงนั้นเนี่ยผู้ที่อยู่ล้อมรอบตัวก็จะเริ่มน้อยถอยลงการจัดการก็สามารถดำเนินการได้ต่อไปครับผมครับ
ค่ะ จะทำให้ประชาชนเข้าใจได้อย่างไรคะในเมื่อต้องยอมรับว่ามีประชาชนส่วนหนึ่งที่ยังคงสนับสนุนแล้วก็เหนียวแน่นกับทางแกนนำกันอยู่อะค่ะ
ก็ต้องมีความพยายามต่อไปครับแต่ว่าจังหวะมันคงจะต้องมีนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องดูจากแกนแถว1แถว2แถว3อันไหนที่เอื้ออำนวยได้ก่อนเนี่ยต้องดำเนินการทันทีอยู่แล้วครับผมครับ
ค่ะ ค่ะหรือหากในกรณีที่ไม่มีมวลชนห้อมล้อมแต่ว่าทางแกนนำ พยายามขัดขืนหรือว่ามีกาดที่พยายามกีดกันพอสมควรนี่จะมีการดำเนินการอย่างไรคะ
การปฏิบัติการทางยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่มีความชำนาญพอครับที่จะสามารถดำเนินการได้ครับผมครับ
ค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะท่านว่าสรส.ประกาศที่จะจับกุมแกนนำมาอยู่หลายครั้งหลายคราวพอสมควรคราวนี้จะเอาจริงใช่ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็จริงๆแล้วก็ มีพรกฉุกเฉินที่มีความผิดซึ่งหน้าแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดำเนินการจับกุมค่ะ
ใช่ครับการประกาศตรงนั้นเราประกาศออกไปและใช้กฎหมายที่เรา มีอำนาจอยู่นะครับแต่ความชัดเจนเนี่ยสู้มีหมายจับไม่ได้ครับผมครับเพราะการมีหมายตัวนี้มันจะสื่อสัญญาณไปให้พี่น้องประชาชนเข้าใจชัดเจนว่าเจ้าที่ไม่ได้แกล้งที่จะดำเนินการต่างๆแต่ศาลได้ท่านวินิจฉัยและท่านมีคำสั่งแล้วฉะนั้นก็จะมีความชอบธรรมสูงตรงนี้ครับเราต้องรอจังหวะของความชอบธรรมเพราะมันเป็นเรื่องของการมีมวลชนอยู่ร่วมกันมากๆตรงนี้ครับความชอบธรรมในการที่จะแสดงความเข้าใจกันเนี่ยสำคัญมากครับผมครับ
ค่ะ การมีหมายจับออกมาที่เป็นการยืนยันว่าทางแกนนำมีความผิดไม่ควรที่จะเดินตามกันอีกต่อไป ตรงนี้มันจะเป็นการกระตุ้นอารมณ์ให้ผู้ชุมนุมนั้น ฮึกเหิมกันมากขึ้นไหมคะ
มันจะเป็นทางกลับกันครับเพราะตอนแรกแรกเนี่ยที่มันไม่มีมันก็เปรียบเสมือนว่าฝ่ายรัฐบาลไปกลั่นแกล้งหรือไม่นะครับหรือเป็นแต่ข้อครหาฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันมีคำสั่งศาลที่เป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ว่ารัฐบาลมีความชอบธรรมและไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งแต่ประการใดแต่เป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายให้เกิดนิติรัฐนิติธรรมครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะผู้ที่จะรับผิดชอบในการที่จะเข้าไปจับกุมก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรง
ใช่ครับเพราะตอนนี้เราก็มีชุดสืบสวนสอบสวนชุดเตรียมจับกุมเนี่ยซึ่งมีเตรียมไว้หมดแล้วครับแต่ว่าแน่นอนครับต้องดูจากสภาวะแวดล้อมของคนที่เราจะไปดำเนินการครับผมครับ
จะไปในเครื่องแบบไหมคะหรือว่าต้องมีการข่าวไปก่อน
ก็ต้องดำเนินการทั้งสองตัวแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไปในเครื่องแบบหรือนอกเครื่องแบบอะไรก็ตามขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้มาดูในส่วนของการขอเปิดพื้นที่หรือว่าขอคืนพื้นที่ที่มีความพยายามในหลายจุดซึ่งหลายจุดเองก็ยังไม่ยอมเปิดให้ถ้าเจรจาหลายๆครั้งแล้วยังไม่ยอมมีมาตรการดำเนินการอย่างไรคะท่าน
ก็คงจะต้องเพียรพยายามกันต่อไปนะครับแต่แน่นอนครับจากนั้นเราก็ต้องมีมาตรการในการใช้กำลังแต่จะมีการปฏิบัติอย่างเป็นสากลนะครับแล้วก็จะมีใช้ความละมุนละม่อมก่อนในการพูดคุยแต่เชื่อมั่นว่าไอ้จากการพูดคุยแล้วเราสามารถดำเนินการต่อแกนแล้วเนี่ยนะครับผมว่าพี่น้องที่ชุมนุมอยู่ตรงนั้นเนี่ยสถานที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเริ่มถอยออกมาเองครับผมครับ
ค่ะเห็นว่ามีบางจุดนั้นมีพวกกาดเพื่อที่จะมากันไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปด้วยแล้วก็สื่อมวลชนบางคนก็ถูกลุกหลงไปด้วยมีการยิงหนังสติ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ถ้ามาตรการทางกาดเขารุนแรงมากขึ้นตรงนี้ตำรวจจะมีมาตรการอย่างไรคะ
แน่นอนครับเราต้องส่งสัญญาณว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับแล้วเราจะดำเนินการตามกฎหมายอำนาจหน้าที่แล้วนะจากนั้นไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะมียุทธวิธีนะครับและมาตรการของเขาที่จะดำเนินการได้ครับแต่ว่าเขาจะดูจากสภาวะแวดล้อมแล้วก็เริ่มปฏิบัติการเข้าไปครับผมครับ
ก็คือจะเริ่มจากเบาไปหาหนักแน่นอนมาตรการรุนแรงที่สุดหรือว่ามาตรการสูงสุดที่จะจับกุมแกนนำนี้มีอย่างไรพอจะเปิดเผยได้ไหมคะท่าน
ก็คงไม่ใช้มาตรการรุนแรงครับแต่จะใช้การดำเนินกลยุทธ์ที่จะต้องมีความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดำเนินการครับผมครับ
ค่ะก็ทุกอย่างทั้งการขอคืนพื้นที่แล้วการเข้าจับกุมแกนนำก็ย้ำนะคะว่าจะเป็นไปด้วยความละมุนละม่อม
ถูกต้องครับเพราะเป็นนโยบายหลักและวิธีการแต่เชื่อมั่นครับจากการที่มีคำสั่งศาลออกมาเนี่ยมันจะนำไปสู่การดำเนินการลักษณะนี้ได้ครับผมครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะสวัสดีค่ะ
ครับด้วยความยินดีสวัสดีครับผมครับ